สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาลองจินตนาการกันเล่น ๆ ว่าถ้าขงเบ้ง ยอดนักวางแผนจากสามก๊กเกิดใหม่ในยุคปัจจุบัน เขาจะทำอาชีพอะไร แน่นอนว่าไม่ใช่รัฐมนตรีหรือนักการเมือง เพราะเขาคงเบื่อหน่ายกับการแข่งแย่งชิงดี ผมว่าขงเบ้งต้องเป็น Data Scientist ลองคิดดูสิครับ ความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์ วางแผนกลยุทธ์ และมองการไกลของเขา มันคือทักษะที่ Data Scientist ยุคนี้ขาดไม่ได้เลย เฮ้ย ขงเบ้ง ช่วยวิเคราะห์หน่อยดิ ยอดขายไตรมาสหน้าจะขึ้นหรือลง อืม จากข้อมูลที่มีอยู่และปัจจัยภายนอกหลายอย่าง ข้าว่าเตรียมตัวรับมือกับยอดขายที่ลดลงเถิด เห็นไหมครับ ขงเบ้งในยุคนี้ก็ยังคงเป็นคนที่ทุกคนต้องปรึกษาเรื่องการวางแผนอยู่ดี แถมยังใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์อีกด้วย สรุปแล้วขงเบ้ง Data Scientist นี่แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว ว่าไงครับทุกคน เห็นด้วยไหม คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ